ของจองหมดแล้ว ต้องมองถึงไหมครับ มันยืนอยู่นี่เห็นครับ
เป็นฝายบ้านบุ่งเบานะครับฝายน้ำบ้านบุ่งเบา ขณะนี้เลยครับ วันนี้วันที่วันที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เขาปิดบานประตู มันก็เลยล่นล่นฝายเนาะ ปิดประตูน้ำน้ำก็เลยล่นฝายครับ ฝายบ้านบุ่งเบาครับ เทียนท่านใดสนใจนะครับฝายบ้านบุ่งเบา เดี๋ยวมือนี้ก็มาตกกันครับนี่กำลังมาตกนี่แหละ อู้นนานนานนานนุ่นก็ มีเซียนอยู่ครับคุณจองไว้แล้ว หนึ่งสองสามคุณครับ เซียนปรากฏนะครับเนาะ
ยังน้อยเราก็จะมาหลาย
อ่า ตอนนี้ก็เขาก็ว่านแหได้หลายนะครับว่านแหนี่ รู้สึกว่า หาบกลับบ้านพุ่นละ ถือปลาขาวปลาหยังกัน หลายได้ยินว่า
ปีนั้นผมน้ำขนาดนี้ผมไปไปดักเอาอยู่แจพุ่นน่ะ
ว่านนะ
บ่แล้ว
ปรากฏเนี่ย
ครับนี่ตัวใหญ่เลย
อ๋อ
อยู่ข้างหลัง
สดๆเลยครับสดๆเลย นะ ไปตกเบิ้งแล้วจังค่อยสิลงให้เบิ้งนะครับ <laughs>
เตรียมเตรียมเสบียงปลาเรียบร้อยแล้ว
เตรียมมาแล้ว
เดี๋ยวผมมาออกมาเดี๋ยวผม หาอาจารย์เลยละ ผมอาจารย์
ครับ มาเลย แต่ว่าจะไปฟังคุณแล้วหุ่นฟังเขานั่งอยู่หุ่นน่ะ
ครับครับแต่ผมมาผมก็จะไปหาที่อาจารย์อยู่พุ่นละ
เออ
<laughs> ผมมีเหยื่อเด้ผมอ่ะ เหยื่อสำลี
สำลี
ปนา ปลูกน้ำ
ฝายบ้านบุงเบาครับฝายบ้านบุงเบาครับหมายเด็ดครับหมายเด็ดหมายประชาชนครับ หมายมหาชน ครับ บรรยากาศก็หนาวๆน้อยๆนึงนะครับ อากาศก็หนาว
เดี๋ยวไปเบิ่งสถานการณ์ที่บ้านก่อน
<laughs> ไปเตรียมตัวมาเลยเจ้า เออ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเบิ้งรุ่นเบิ้งว่านแหมันไหนบ่ครับ นี่ว่านแห เขาหินไป ตันทางน้ำไว้นะครับน้ำมัน ไหลเบานะครับตรงนั้นนะ ว้าบขึ้นมาได้บ่ โอ้มีโตครับมีโต เห็นขาวๆแบบๆอยู่ครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นโอ้หลายโตอยู่ครับ เอา แล้วก็ ขึ้นมาหลังฝายครับ อ่า มีโตมีโต หมายมหาชนครับหมายบ้านบุ่งเบาครับ เป็นฝายสุดท้ายก่อนลงแม่น้ำมูลนะครับ ถัดจากนี้ไปก็เป็นแม่น้ำมูลแล้วครับ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานนะครับ อีสานบ้านจานซิตี้ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวบอกหมายบอกไล่ บอก จุดหมายนะครับ หมายใดดีหมายใดเด็ดเดี๋ยวก็จะบอกนะครับ ใน YouTube อีสานบ้านจานซิตี้ครับ ติดตามผลงานนะครับ